โลกคู่ขนานคือเป็นพลังงานหน่วยย่อยที่สุด ของระดับจักรวาล และเลยไปถึงสุดขอบของพื้นที่ วันเวลา หรือเอกภพ คือเป็นหน่วยย่อยที่สุดในระดับเอกภพ และก็ยังเป็นหน่วยที่สำคัญที่สุดเช่นกัน ถ้าเปรียบได้ก็เหมือนสิ่งที่เล็กที่สุด คือสสารเริ่มต้น ที่เป็น เหมือนหน่วยย่อยที่สุด ในระดับอนุภาค แต่เป็น หน่วยที่สำคัญที่สุดเหมือนกัน หมายความว่าสสารเริ่มต้นเล็กที่สุด ในระดับความเล็ก ส่วนโลกคู่ขนานนี้เล็กที่สุดในระดับความใหญ่ และทั้งสองสิ่งนี้ต่างก็มีความสำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นต้นกำเนิด พลังงานทั้งสองระบบ สรุปว่าสสารเริ่มต้นคือต้นกำเนิด พลังงานในระดับเล็ก ส่วนโลกคู่ขนาน คือต้นกำเนิดแหล่งพลังงานในระดับใหญ่ ลักษณะทางกายภาพ ของโลกคู่ขนานคือ ต่างก็มีระบบสุริยะเป็นของตนเอง ถึงแม้ ลักษณะทางกายภาพ อาจจะแตกต่างกันอยู่บ้าง เช่น โลกคู่ขนานพลังงานระดับ สิบสอง จะมีดวงอาทิตย์ ใหญ่กว่าโลกคู่ขนานพลังงานระดับ สาม ประมาณ เจ็ดในสิบส่วน ดาวโลกคู่ขนานทั้งสองคือ ดาวเคราะห์โลกและดาวดึงส์หรือดาวเทอรา ดาวเทอราจะเล็ก กว่าดาวเคราะห์โลกประมาณหนึ่งในแปดส่วน ระบบสุริยะของดาวเทอรา จะมีสมาชิกดาวบริวาร ห้าถึงหก ดวง ระบบสุริยะ ของดาวเคราะห์โลก จะมีสมาชิกดาวบริวาร แปดถึงเก้า ดวง ที่ไม่สามารถชี้ชัดได้ว่า สมาชิกดาวบริวารของดาวคู่ขนาน ทั้งสอง มีดาวบริวารจำนวนเท่าไหร่ เพราะมีดาวสมาชิกบริวารอยู่หนึ่งดวงที่ใช้ร่วมกัน คือมันจะโคจรไปและกลับระหว่างสุริยะจักรวาลของโลกคู่ขนานทั้งสอง ในทุกๆ สามพันหกร้อย ปี ถึงแม้ว่าลักษณะทางกายภาพของระบบสุริยะจักรวาล ของโลกคู่ขนานจะแตกต่างกัน แต่กลไกภายในของระบบดาวโลกทั้งสองนั้นเหมือนกัน ชนิดที่ไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาการหมุนรอบตัวเอง ระยะเวลาที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ค่าแรงโน้มถ่วงและอื่นๆ ดังนั้น ดาวโลกคู่ขนานทั้งสองนี้ จึงมีลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมือนกัน มีเวลาและฤดูกาลที่เหมือนกัน มีกระบวนการของระบบนิเวศที่เหมือนกัน ตลอดจนมีระยะเวลาการโคจร รอบระบบกาแล็กซี่ที่เท่ากันด้วย ตำแหน่งที่ตั้งของโลกคู่ขนานทั้งสองคือ ทั้งสองจักรวาลจะอยู่คนละด้านรอบจุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่เดียวกันคือ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก โดยจักรวาลของโลกคู่ขนานทั้งสอง จะตั้งอยู่คนละด้านของพื้นที่ว่าง ตรงจุดศูนย์กลาง ระยะห่างของจักรวาลทั้งสอง จะห่างกันประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านล้านกิโลเมตร ในเอกภพทั้งระบบทั้งหมด ประกอบด้วยกาแล็กซี่แบบเดียวกันนี้อีกมากมายนับไม่ถ้วน เปรียบเสมือนเม็ดทรายที่มีอยู่บนโลกมนุษย์ โดยมีกาแล็กซี่ทางช้างเผือกตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นจุดศูนย์กลางของเอกภพพอดี ภายในแต่ละกาแล็กซี่ก็จะบรรจุระบบสุริยะจักรวาลและดวงดาวต่างๆไว้อย่างมากมายนับไม่ถ้วนเช่นกัน ด้วยระบบสุริยะจักรวาลของโลกคู่ขนานทั้งสอง อยู่ใกล้จุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก และกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ก็อยู่ในตำแหน่งตรงกึ่งกลางของเอกภพพอดี โลกคู่ขนานทั้งสองนั้น จึงอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของเอกภพหรือมหาจักรวาลด้วยเช่นกัน และระบบของดวงดาวทั้งหมด ตั้งแต่ระบบที่เล็กที่สุดไปจนถึงระบบที่ใหญ่ที่สุด ไม่มีระบบไหนเลยที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ จะมีการหมุนและโคจรตลอดเวลา มันจะมีการหมุนอยู่สองรูปแบบคือ หนึ่ง การหมุนรอบตัวเอง สอง คือการหมุนรอบระบบที่มันดำรงอยู่ เช่น โลกหมุนรอบตัวเอง และขณะเดียวกันก็หมุนรอบระบบสุริยะจักรวาล ทุกสิ่งจะต้องมีการหมุนอย่างน้อยหนึ่งรูปแบบ บางระบบไม่หมุนรอบตัวเอง แต่โคจรรอบดวงดาวอื่น บางระบบหมุนรอบตัวเอง แต่ไม่หมุนรอบดวงดาว หรือจักรวาลอื่น อย่างเช่น กาแล็กซี่ทางช้างเผือก เพราะเนื่องจากมันเป็นจุดศูนย์กลางของระบบที่ใหญ่ที่สุด เปรียบเสมือนเป็นแกนกลางของระบบใหญ่คือเอกภพ และด้วยอำนาจของแม่เหล็กขนาดใหญ่ของมัน จึงเหนี่ยวนำพาเอากาแล็กซี่ทั้งหมดหมุนรอบเอกภพไปด้วยกัน ดังนั้นกาแล็กซี่ทางช้างเผือก จึงเป็นศูนย์กลางของพลังงานใหญ่ ที่พาเหล่ากาแล็กซี่บริวารทั้งหมดหมุนรอบเอกภพถึงแม้ว่าจะมีพลังงานของแม่เหล็กในตัว แต่ก็เป็นเพียงพลังงานพื้นฐานเท่านั้น แต่ตัวพลังงานที่แท้จริง หรือพลังงานที่จะก่อให้เกิดสิ่งต่างๆนั้น จะถูกผลิตขึ้นมาภายหลัง จากการสั่นสะเทือนตัวมันเองอีกที หรือคือคลื่นความถี่นั่นเอง แล้วระดับความเข้มข้นของคลื่นความถี่ ก็จะเป็นตัวกำหนดรูปแบบที่จุดสุดท้ายอีกที และผลผลิตของกระบวนการสั่นสะเทือนที่ออกมาเป็นคลื่นความถี่ที่สลับซับซ้อนที่สุดยอดเยี่ยมที่สุด มีความเข้มข้นของคลื่นความถี่มากที่สุดในจักรวาล คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์นั่นเอง สรุปว่ามนุษย์คือปลายทางที่เยี่ยมยอดที่สุดของกระบวนการสั่นสะเทือนของสสารเริ่มต้น และตัวมนุษย์อีกเช่นกันที่เป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานในระดับใหญ่ ทุกๆสิ่งในเอกภพนี้ล้วนเกิดจากเหตุและปัจจัย เอกภพเกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ แล้วสิ่งต่างๆที่เป็นอยู่นี้คือผลพวงของการระเบิดครั้งนั้น เป็นการอุบัติขึ้นโดยฉับพลัน กระจายออกเป็นวงกว้างอย่างมีแบบแผน และดำรงอยู่อย่างนั้นด้วยกระบวนการที่สมบูรณ์แบบ และดำรงอยู่อย่างนั้นด้วยกระบวนการที่สมบูรณ์แบบ แล้วโลกมันก็หมุนคงที่ต่อเนื่องอย่างนั้นเป็นเวลาอันยาวนาน สิ่งที่กระทำให้โลกเหวี่ยงหมุนได้ต่อเนื่องยาวนานแบบนี้ คำตอบคือตัวประดิษฐกรรมปลายทางของกระบวนการระดับเล็กที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นต้นกำเนิดพลังงาน ต้นกำเนิดพลังงานคือสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์และโดยเฉพาะมนุษย์เป็นประดิษฐกรรมชั้นเยี่ยมที่สุดในการปลดปล่อยคลื่นความถี่ได้เข้มข้นที่สุดในขณะที่สัตว์และพืชปลดปล่อยได้น้อยกว่าถ้าเทียบเป็นอัตราส่วนจะได้เพียงหนึ่งในแปดสิบแปดส่วนหากเป็นพืชก็จะน้อยลงไปอีกคิดเป็นหนึ่งในหกร้อยเจ็ดสิบสามส่วนเท่านั้นแต่พืชและสัตว์จะปลดปล่อยคลื่นความถี่แบบคงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา ที่เขาสั่นสะเทือน หมายถึงตอนสัตว์กำลังตื่น หรือพืชกำลังสังเคราะห์แสง วัตถุที่มีการปลดปล่อยคลื่นความถี่เหมือนกัน วัตถุก็มีการปลดปล่อยคลื่นความถี่เหมือนกัน แต่น้อยมากคิดเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดของมนุษย์เท่านั้น ถึงแม้ว่ามนุษย์จะสามารถปลดปล่อยคลื่นความถี่ได้อย่างมากมายมหาศาล แต่ก็ไม่สามารถปลดปล่อยได้ตลอดเวลา และยังสามารถปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านตรงข้ามออกมาได้อีกด้วย กระแสคลื่นความถี่เข้มข้นที่พืช สัตว์ และมนุษย์ปลดปล่อยออกมานั้น คือคลื่นแห่งการยึดโยงเหนี่ยวรั้ง การมัดรวม การประสานเป็นหนึ่งเดียวกัน การบวกและการให้เป็นต้น ส่วนคลื่นความถี่ขั้วตรงข้ามที่มีเฉพาะในมนุษย์คือการแยก การกระจายออก การแตกตัว การผลัก การลบ การหักล้าง การชัง ส่วนสัตว์และพืชนั้นไม่มีคลื่นความถี่เหล่านี้ สรุปคือคลื่นความถี่ด้านลบปลดปล่อยออกมาจากมนุษย์เท่านั้น องค์ประกอบทางกายภาพของโลกคู่ขนานทั้งสองลักษณะ โครงสร้างจะประกอบไปด้วยเปลือกโลก ซึ่งเป็นของแข็งที่มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเหนือจากส่วนที่เป็นเปลือกโลกขึ้นไป ก็จะประกอบด้วยน้ำถึงสามในสี่ส่วน ต่อจากเปลือกโลกลงไปก็จะประกอบด้วยของเหลวอีกหลายชนิด มีตั้งแต่ความหนาแน่นน้อยเช่นน้ำ ไปจนถึงความหนาแน่นมาก คือหินหนืด และลึกลงไปชั้นในสุด ซึ่งถือว่าเป็นเสมือนแกนกลางของโลกเลย ส่วนนั้นจะมีปริมาณสองในสามของปริมาณมวลทั้งหมดของโลก นั่นคือก้อนธาตุที่เราเรียกว่าออกซิเจนบริสุทธิ์ จะมีลักษณะข้นเหนียวเหลือบๆสีเขียวประกายม่วงรุ้ง โดยก้อนธาตุนี้จะมีคุณสมบัติที่มีความไวต่อคลื่นความถี่ด้านบวกเท่านั้น และเมื่อไหร่ที่ธาตุออกซิเจนบริสุทธิ์นี้มีการปะทะกับคลื่นความถี่ด้านบวก ก็จะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ คือการระเบิดแตกตัวอย่างต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ และขณะที่ระเบิดก็จะเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาอีกสองอย่างคือ หนึ่ง เกิดการบิดตัวของก้อนธาตุออกซิเจน ทำให้ด้านที่มีการบิดตัวมีการเคลื่อนตัว ซึ่งเป็นด้านที่สิ่งมีชีวิต ในขณะที่กำลังตื่น เมื่อมันบิดตัวอย่างรุนแรง มันก็จะเคลื่อนที่ ซึ่งมีผลทำให้โลกทั้งใบเกิดการหมุนรอบตัวเองตามไปด้วย สอง เมื่อมีการระเบิดของธาตุออกซิเจน มันก็จะมีการแตกตัวเป็นก๊าซออกซิเจน เพื่อขับดันตัวหรือยกตัวขึ้นของแผ่นเปลือกโลก ทำให้แผ่นเปลือกโลกยังคงรูปทรงกลมอยู่ได้ และขณะเดียวกัน ก๊าซออกซิเจนเหล่านั้นก็จะค่อยๆแทรกซึมขึ้นมาเป็นชั้นบรรยากาศของโลก เพื่อใช้หล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตต่อไป คลื่นความถี่ด้านบวกคือต้นเหตุของการระเบิดของก้อนธาตุออกซิเจนเหลวบริสุทธิ์ในแกนกลางของโลกนั่นเอง ผลจากการระเบิดที่แกนกลางของโลกนี้ ไม่ได้แค่ทำให้ตัวมันเองเหวี่ยงหมุนเท่านั้น ยังทำให้โลกมีแรงโคจรไปในอวกาศอีกด้วย ดาวเคราะห์โลกที่ขณะนี้ลอยอยู่กลางอวกาศ มีดวงอาทิตย์และดาวบริวารที่โคจรอยู่ใกล้กัน เมื่อมันมีแรงขับเคลื่อน มันจึงโคจรรอบวัตถุที่มีอำนาจมากที่สุดในบริเวณนั้น นั่นคือดวงอาทิตย์ พร้อมกับพาดวงดาวบริวาร ทุกดวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยกัน เนื่องจากมนุษย์อาศัยอยู่บนผิวโลกนั้น ซึ่งอยู่ภายใต้เงื่อนไขของแรงต่างๆ มากมาย เช่น แรงโน้มถ่วง แรงปะทะระหว่างมวล แรงลม และคลื่นสนามแม่เหล็กต่างๆ เป็นต้น มนุษย์จึงคิดถึงการเคลื่อนที่ของอะไรสักอย่าง ที่เอาความรู้สึกจากเงื่อนไขจำกัดเหล่านั้นมาประเมินความเป็นไปได้ ฉะนั้น เมื่อดาวเคราะห์โลกลอยอยู่บนอวกาศ จึงมีสภาวะไร้น้ำหนัก ไม่ว่าจะเป็นปากกาหนึ่งด้าม รถหนึ่งคัน ภูเขาหนึ่งลูก หรือดวงดาวที่มีมวลมากมายมหาศาล มันก็จะมีน้ำหนักเป็นศูนย์เหมือนกัน มนุษย์อยู่ภายใต้เงื่อนไขของแรงต้านมากมาย แต่ดาวเคราะห์โลกไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขของแรงต้านใดๆ แบบมนุษย์รู้สึก ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ยังมีอีกมากมายที่มนุษย์บนโลกไม่สามารถทำความเข้าใจได้ หนึ่งในนั้นคือเรื่องกลไกของเวลา ซึ่งพื้นที่ว่างที่มีลักษณะเป็นรู หรือเป็นศูนย์กลางของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่อยู่นอกกฎเกณฑ์ของเวลา และเมื่อมันประกอบกับปรากฏการณ์อะไรบางอย่าง ที่มันตัดผ่านพื้นที่ว่างนั้น ผลของมันจึงเป็นความพิศวงอย่างที่สุด ความสามารถในการเชื่อของตัวเองเป็นสิ่งจำเป็น ที่จะคิดวิเคราะห์ตามเหตุและปัจจัย ตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ความรู้และความเข้าใจในความจริงของสากลจักรวาล เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อจิตวิญญาณที่สมบูรณ์พร้อม ไม่มีเหตุบังเอิญในจักรวาลนี้